สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวเกษตรที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เราได้เตรียม ปุ๋ย จาก เศษอาหารที่อยู่ในครัวเรือน เราเตรียมมาเพื่อบำรุง ต้น ฟักทองที่กำลัง ติดลูก นะคะ สิ่งที่เราเตรียมมาก็จะมี เปลือกกล้วย เศษ กากมะพร้าวแล้วก็เปลือกไข่ นี่คือ สิ่งที่เรา เหลือจาก ในครัวเรือนที่เราจะนำไปเป็นขยะนะ นี่คือเปลือกกล้วย นะเปลือกกล้วย และนี่ก็จะเป็นกากมะพร้าว ส่วนนี้ก็จะเป็นเปลือกไข่ ทั้งหมด3สิ่งนี้ เราจะนำไปใส่ ต้นไม้หรือว่าจะเป็นพืชผักที่เราปลูกในสวนก็ได้เราจะใช้3สิ่งนี้เป็น ธาตุสารอาหารของโพแทสเซียมแคลเซียม ซึ่งสิ่งที่เราจะได้จากเปลือกไข่ก็คือแคลเซียม นะธาตุสารอาหารที่เป็น โพแทสเซียมและแคลเซียมนะฟอสฟอรัส อันนี้ก็จะไปช่วยบำรุง ในการเจริญเติบโตของ ต้นพืชและ เร่งให้ลูกผล โตนะคะ เพราะว่ามีแคลเซียมและโพแทสเซียมที่อยู่ในเปลือกไข่นะคะ แล้วก็ส่วนนี้จะเป็นกากมะพร้าวอันนี้ก็จะให้ธาตุสารอาหารที่มีโพแทสเซียมเร่งในการเจริญเติบโต ของลูกนะของการติดลูกติดผลนะคะส่วนนี้จะเป็นกล้วยนะเป็นกล้วยแล้วก็จุลินทรีย์ จากเปลือกกล้วยนะคะเนี่ยเป็นเปลือกกล้วยเราจะนำทั้งหมดคลุกเคล้ากันแบบนี้นะแล้วเราก็จะไปใส่ในดินนะถ้าเพื่อนๆปลูกในกระถางนะคะปลูกในกระถางปลูกในแปลงเราก็นำอาหารของพืชตัวนี้นะไปให้กับ ต้นพืชต้นผักที่อยู่ในสวนได้เลยนะคะโดยที่เราไม่ต้องไปทำการ หมักนะไม่ต้องไปทำการหมักเราสามารถที่จะให้เป็นอาหารลงไปใน ต้นพืชเลยนี่คือฟักทองเนาะเราจะนำส่วนที่เป็นอาหารของพืชตัวนี้เราก็จะโรยลงไปในดินเลยนะเพื่อนๆนะแล้วก็ จะนำดินมากลบ หรือจะไม่กลบก็ได้นะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ เขาจะย่อยสลาย ลงไปในดิน นะย่อยสลายลงไปในดินเลยโดยที่ อาหารพวกนี้เนาะเป็นอาหารพืชอย่างดีนะคะเราก็อย่านำไปทิ้งเป็นขยะเราช่วย ลดมวลขยะในครัวเรือนได้ด้วยนะคะเพื่อนๆเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ย ในองค์กรที่เก็บขยะนะในเมืองหรือจะเป็นพื้นที่แต่ละพื้นที่ที่เราอยู่นะเขาก็จะนำ เศษขยะสดแบบนี้ไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะคะ เนี่ย แต่เราอ่ะ ก็ช่วย องค์กรของ การเก็บขยะแต่ละส่วนท้องถิ่นแต่ละที่นะคะเราช่วยเพื่อไม่ต้องให้เกิดภาระกับ องค์กรที่เก็บขยะเราก็นำ มาเป็น ขยะที่เหลืออยู่ในครัวเรือนนำมาเป็นอาหารของพืชนำมาเป็นปุ๋ยให้กับพืชผักที่ เราปลูกอยู่ในพื้นที่ในสวนบ้านของเรานะคะเห็นไหมคะเนี่ยเราจะใช้ เปลือก ของเปลือกไข่เปลือกกล้วยนะคะแล้วก็กากมะพร้าวเพื่อมาเป็นธาตุสารอาหาร NPK นะคะมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสและแคลเซียมเพื่อเร่งการเจริญเติบโตของพืชผักนะ ในฟักทองที่กำลังติดลูกแบบนี้นะก็จะทำให้ลูกผลของเขา โตเนาะเพราะว่าโพแทสเซียมและแคลเซียมจะไปสร้างเนื้อเยื่อของผลไม้เนื้อเยื่อของต้นไม้นะให้เกิดการเจริญเติบโตได้ดีนะลูกผลก็จะลูกใหญ่ลูกดก นี่คือการสร้างอาหารของพืชแบบง่ายๆของเรานะคะใครที่ ทำอาหารที่อยู่ในครัวเรือนนะมีเศษอาหารไม่ว่าจะเป็น เศษผัก ที่เราทานเหลือเศษผลไม้ที่เรามันเน่าแล้วเราไม่ทานหรือเรากินเหลือมันเหี่ยวมันเฉาเราไม่ทานเราเอามาทำเป็นอาหารของพืชได้นะคะเปลือกไข่เราก็อย่าทิ้ง เห็นไหมคะเนี่ยง่ายๆ เป็นการดูแลต้นไม้แบบง่ายๆสำหรับคลิปนี้วันนี้เราก็มาแชร์สาระเล็กๆน้อยๆนะ เอามาแชร์เพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆเกษตรมือใหม่ที่หัดปลูกนะก็ยังไม่รู้ว่าอ๋อนี่มันทำปุ๋ยให้กับพืชผักได้ด้วยนะคะเราก็อย่าไปทิ้งเนาะที่มันมีขยะอยู่ในครัวเรือน สำหรับคลิปนี้วันนี้ถ้าเพื่อนๆเข้ามารับชมแล้วคิดว่าคลิปนี้มีสาระและประโยชน์นะคะก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้คลิปสั้นๆหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับสาระและประโยชน์นะคะสวัสดีค่ะ